ดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้เนี่ยจะขอพูดถึงผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวนะคะก็คือมาร์ค Medileenco เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็เพิ่งเข้ามานะคะ หลังจากที่ขาดตลาดเนี่ยไปถึงเอ่อเกือบหนึ่งเดือนเลยนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามา ตัวนี้นี่ดียังไงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเพิ่มมาคือ whitening นะคะ แล้วก็ อี จี เอฟ สามเท่านะคะ แล้วก็ whitening ด้วยก็คือว่าขาวไวกว่าเดิมนะคะ ขาวเท่ากับการทำทรีทเมนต์หน้าแพงๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเพิ่มการดูดซึมจากไคโตซานเนี่ยได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าเวลาเรามาร์กไปเนี่ยสามารถดูดสิ่งตกค้างบนใบหน้าได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ย พอเหมือนประสิทธิภาพมันเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะคะ ก็จะได้รับอย.จากเกาหลีตัวใหม่นะคะ ซึ่งขึ้นต้นว่า เอ็ม เอฟ ดี เอส นะคะ เอ่อปกติจะ เค เอฟ ดี เอ แต่ตรงนี้คือเปลี่ยนเป็นอย.เหมือนระดับสูงขึ้นมาอีกนิดนึง คือในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ มันเหมาะสำหรับทุกทุกสภาพผิวแล้วก็ทุกเพศทุกวัยด้วยต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วมันก็จะยิ่งเหมาะหนักๆเลยนะคะสำหรับคนที่หนึ่งนะคะบำรุงครีมอะไรเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่เห็นผลแล้ว เพราะว่าเหมือนทาครีมทำไมเห็นผลช้ากว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ควรจะใช้นะคะ เพราะว่า ควรจะผลัดเซลล์ผิวออกบ้างนะคะ ผลัดเซลล์ผิวเนี่ยอย่าไปมองว่ามันจะทำให้ผิวบางอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยถ้าเราผลัดอย่างถูกวิธีเนี่ยไม่ได้ไปใช้กรดเอ่อ เอ เอช เอ นะคะ ลอกมันออกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้บางนะคะ เพราะว่าผิวหน้าเราเนี่ยมันจริงๆมันมีชั้นแบบที่จำเป็นที่จะต้องลอกออกอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวเอ่อเซลล์ผิวเก่าเนี่ยหลุดได้โดยที่หน้าไม่ได้ลอกออกมานะคะ เราจะรู้สึกเราจะไม่รู้สึกว่ามันเอ่อหลุดออกมาอย่างนั้นนะคะ ก็คือมันจะใช้ประจุบวกจากไคโตซานบวกกับผิวที่เป็นประจุลบเนี่ยเมื่อเจอกันแล้วมันจะทำให้เซลล์หลุดลอกได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายเหมือนหนังกำพร้าค่ะ ตามหน้าเนี่ยพอเวลามันหนามากๆมันก็ทำให้บำรุงครีมไม่ได้ แล้วก็ดูแบบผิวกร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะช่วยได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ คนที่ makeup บ่อยๆเหมือนจิ๊บเนี่ย makeup เยอะสีเสือติดหน้าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ย clean เครื่องสำอางไปเนี่ยมันออกไม่หมดนะคะ ก็คือต้องใช้แผ่นอันเนี้ยเหมือนดูดออกมา แต่ว่าทำว่าต้องทำทุกวันไหมไม่ต้องนะคะ คือสักอาทิตย์ละครั้งก็พอนะคะ เหมือนเป็นการ clean หน้า แล้วก็มลภาวะแวดล้อมที่เป็นพิษทางอากาศนะคะ อย่างเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนแล้วก็ เหมือนฝุ่นเยอะ แล้วก็ ควันพิษอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะคะ อันนี้ก็จะจะเหมาะนะคะ ในการที่จะดูดพิษออกมา และอย่างอีกประเภทหนึ่งนะคะ คนที่เคยใช้ครีมที่เป็นปรอทหรือสเตียรอยด์เนี่ย เวลามันเป็นสารตกค้างเนี่ย อย่างปรอทเนี่ย ปกติปรอทเนี่ยจะขับออกจากร่างกายไม่ได้นะคะ ก็คือจะตกค้างอยู่ในเลือด แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นไคโตซานซึ่งไปหาอ่านได้นะคะ ไคโตซานเนี่ยจะเป็นตัวที่ดูดสารตะกั่วกับสารปรอทได้ ตะกั่วกับปรอทเนี่ยอยู่ในหลาย ๆ อย่างนะ อย่างบางทีเนี่ย ลิปสติก counter brand น่ะ ยี่ห้อดัง ๆ อ่ะเคยมี เคยมีแบบลงข่าวด้วยนะคะว่าอย.ตรวจเจอสารตะกั่วอย่างเงี้ยก็มีนะคะ แล้วก็ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเป็น counter brand แล้วบางทีต้องปลอดภัยหมดอะไรอย่างเงี้ย อย่างอย่างในอเมริกาก็เคยตรวจเจอลิปสติกยี่ห้อที่ที่คนไทยที่เมืองไทยก็ตรวจเจอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เจอสารตะกั่วใช่ป่ะคะ ตัวนี้มันจะดูดออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ พวกสารตะกั่วสารอะไรเงี้ยตลอดแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมันดูดเสร็จเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเออใช้ไปทำไมเห็นผลไวจะมีสเตียรอยด์หรือเปล่าในรูปแบบนี้ไม่สามารถมีสเตียรอยด์ได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ในรูปแบบของแผ่นแผ่นมาร์กนะคะ ที่มันเห็นผลไวเพราะมาร์กอื่นเนี่ยปกติเนี่ยก็คือจะ ล้างหน้าแล้วมาร์กเข้าไปเลยใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเรารับการบำรุงได้เท่านั้น แต่มาร์คไคโตซานเนี่ยนะคะมาร์กไปปุ๊บเนี่ยมันจะดูดเอาสิ่งสกปรกเอาสารตกค้างเหมือนเหมือนทำความสะอาดรูขุมขน รูขุมขนใหม่ทั้งหมดก่อนเงี้ยแล้วก็ปล่อยตัวบำรุงเข้าไป ทีนี้เนี่ยเมื่อผิวมันสะอาดผิวมันโล่งผิวมันดีเหมือนก็เปิดทางไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ดูดซึมเนี่ยสารอาหารที่เราใส่เข้าไปเนี่ยได้เต็มร้อยนะคะเหมือนกับ เหมือนเหมือนเราทำความสะอาดอะไรสักอย่างก่อนน่ะแล้วเวลาที่เราอ่ะอย่างแบบบางคนบอกว่าเปิดผิวตัวอย่างเงี้ยแบบผัดเซลล์ผิวตัวแล้วเวลาทาครีมบำรุงผิวเนี่ยทำให้ผิวขาวไวอันนี้ก็เหมือนกันค่ะมันก็เหมือนกับทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึกคือดูดไอ้ที่มันเกาะที่มันทำให้เราแบบบำรุงครีม ได้เข้าไม่เต็มที่อย่างเช่นแบบ สิ่งสกปรกบนหน้าถ้ามันตกค้างมากๆมันก็ทำให้อุดตันรูขุมขนเงี้ยใช่ไหมคะตัวนี้จะเป็นตัวดูดออกมาหมดเลยนะคะแล้วค่อยๆปล่อยตัวบำรุงเข้าไปทีนี้เนี่ยเมื่อมันปล่อยตัวบำรุงในขณะที่ผิวสะอาดมันก็ทำให้ผิวเนี่ยเห็นผลได้ไวขึ้นเพราะฉะนั้นไม่มีอันตรายอะไรเลยนะคะแต่แค่เราใช้กลไกการทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึกก่อนนะคะแล้วค่อยปล่อยตัวบำรุงมันก็เลยทำให้เอ่อเห็นผลได้ดีมากๆเลยนะคะก็ตัวนี้เนี่ยจะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกหลังจากที่ดึงแผ่นมาร์กออกจะเห็นเลยว่าผิวขาวขึ้นนะคะแล้วก็ สูตรใหม่เนี่ยเพิ่ม antioxidant แล้วก็เหมือนเวลามาร์กไว้เนี่ยจะรู้สึกเลยว่าไม่หลุดต่อให้แบบก้มหน้าสะบัดหน้าก็ไม่หลุดนะคะอันนี้คือดีมากราคาเดิมนะคะ ยังไงฝากด้วยค่ะไปแล้วบ๊ายบาย หลายคนถามว่ามาร์ค Medileenco แตกต่างจากมาร์คทั่วไปยังไงมาร์ค Medileenco ใช้กลไกในการดูดสารพิษออกจากใบหน้าก่อนปล่อยตัวบำรุงนะคะจะทำให้ผิวเนี่ยสามารถดูดซึมสารอาหารได้มากกว่าการที่มาร์คลงไปทั้งที่มีสิ่งสกปรกตกค้างบนใบหน้าค่ะ ก็จะมีตาสองชั้นนะคะให้เราแปะชั้นที่ไม่ใช่ตาข่ายเข้ากับหน้านะคะแล้วก็รีดอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆลอกชั้นตาข่ายออกตอนนี้เนี่ยคือจะดีมากนะคะเพราะว่าใครที่บำรุงครีมบ่อยๆแล้วมันไม่เห็นผลอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะหน้าเราเนี่ยมัน เหมือนเซลล์ผิวเก่าที่ตายเนี่ยมันเยอะด้วยนะคะแล้วก็ มลภาวะแวดล้อมที่เป็นพิษเนี่ยมันสะสมบนใบหน้าเยอะเนี่ยมันก็ทำให้เออเขาเรียกว่ายังไงอะเหมือนกับบำรุงครีมเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยเห็นผลถ้าเกิดว่าเราใช้ไคโตซานอย่างเงี้ยมาร์กหน้าเพื่อ ลดให้แบบเซลล์ผิวที่มันตายเนี่ยหลุดลอกออกบ้างหน่อยมันก็จะดีนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีมาเจอกันนะคะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะมันก็เริ่มจะแห้งแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังแห้งไม่หมดนะคะ แต่ว่าจิ๊บเนี่ยจะเอาออกแล้วนะคะ เพราะว่าจิ๊บง่วงนอน ก็คือค่อยๆลอกออก คือจริงๆเนี่ยจะปล่อยให้แห้งเลยหรือไม่แห้งก็ได้นะคะ เพราะยังไงเนี่ยสารเอ่อสารเคมีเนี่ยมันถูกดูดออกตั้งแต่ สิบห้า นาทีแรกแล้วนะคะ หลังจากนั้นคือการบำรุงนะคะ ถ้าเกิดเราทิ้งไว้ได้นานเนี่ยก็คือบำรุงได้นาน ถ้าอยากให้สิวเซียน หลุดออกด้วยนะคะ ก็ให้ ให้มันแห้งไปเลย นี่นะคะ เดี๋ยวมาล้างหน้าให้ดูนะคะก็ล้างหน้าแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าผิวเนี่ยขาวขึ้นนะคะ ทันทีเลยนะคะ จากเมื่อกี้เนี่ยมันก็ทำให้ผิวขาวขึ้นเลยแล้วก็ใสด้วยนะคะ